สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lit Life นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูไอเกียที่ออสเตรเลีย นะไม่รู้ด้านในจะเป็นยังไงผมก็ไม่เคยไปที่ไทยเหมือนกัน คอมเมนต์บอกด้วยนะ อันไหนเหมือน อันไหนไม่เหมือน เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรบ้างวันนี้ก็รอเอาสัตว์ประหลาดน้อยออกมาก่อน monster
เคยไปไอเกียไหม
ไม่เคย นี่ประตูวนๆที่ไทยก็ไม่เคยไปนะครับ
ที่ไทยไม่มีแบบนี้ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่เคยไปไง <laughs> มีไหมนะทุกคนคอมเมนต์บอกนะอ๋อถุงไอเกียมีหลายชั้นทุกคนแพนด้า มีปลาวาฬอ๋อมีลิฟต์ไปร้านอาหารกับโชว์รูม ประตูมีสองทาง ตอนนี้เรามาแวะกินอาหารก่อนนะครับ มาลองกินอาหารไอเกีย อะไรอ่ะที่บอกให้เอารถเข็นมานะครับมันคืออะไรเนี่ย เราอยู่โรงเรียนอยู่แล้วทุกคนค่ายทหารหรือเปล่าเนี่ย ถือเป็นถาดเป็นถาด อ๋อ เอามาใส่อาหาร แล้วก็รอต่อคิวก่อน hot drink สองจุดห้า soft drink หนึ่งจุดห้า ก็จะมีของให้เราหยิบหยิบ ว่าจะกินอะไรนะครับ มีเค้กต่างๆ ของหวานมาก่อนเลย ตัวนู้นก็เป็นอาหารแล้วตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ อันนี้จะเป็นพวก wrap นะครับ มาถึงโซนอาหารละไอเกียนี่เป็นของสวีเดนนะครับเนี่ยมีธงสวีเดนอยู่ด้วยอาหารสวีเดน เดี๋ยวผมจะลองกินนะนะสวีเดน meatball ได้อาหารแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปหาโต๊ะกินกันไป refill โอ้น้ำมัน refill หมดเลย soft drink อ่าเรียบร้อยทุกคน อยู่ที่โต๊ะแล้วดูอาหารนะว่าเรามีอะไรบ้างนะทุกคน มีนี่นะครับ meatball สิบลูกสิบดอลไม่รู้ว่านี่มันจะเข้ากันหรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะเปรี้ยวๆป่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิม แล้วก็มีขนมปังของเค้กนะครับ อันนี้พี่ๆเลือกมาให้ชิมกัน ลองชิม meatball นะครับทุกคน อืมมันไม่เด้งนะครับมันไม่ได้เหมือนลูกชิ้นบ้านเรา มันเป็นแบบเหมือนลูกชิ้นแต่แบบเละๆแล้วแต่มีความเป็นเนื้อมากกว่านั้นอ่ะอืม แล้วก็เดี๋ยวลองจิ้มซอสแดงๆนี่ดู มา ซอสแดงๆ lingonberry จิ้มซอสแดง มันเหมือนไม่เข้ากันอะแยมมันก็หวานๆนะครับมันก็แยมนั่นแหละพี่บอกให้เอามารวมกันหลายๆอย่าง แบบแบบนี้ หลายๆอย่างกินพร้อมกัน นี่พี่เอาแซลมอนมาให้ลอง กินยังไงกินรวมกันไหมหรือว่าแยก
แล้วแต่ แยกได้
อันนี้มันคืออะไรบ้าง
ชิ้นงัว
มันคืออะไรเหมือน
มันเป็นเหมือน
ธัญพืช
grain อะ
มีบีทรูทด้วย บีทรูทที่ผมเคยรีวิวไปใครไม่เคยดูไปดูได้มุมขวาบนก็กินได้ทุกคน อาหารสวีเดนขอตัวกินต่อก่อน อร่อยดีทุกคนถือว่า กินได้แต่ก็ไม่ได้อร่อยมากที่บอกว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับปกติเขาจะปิดเช้ากันแต่วันพฤหัสร้านค้าต่างๆจะเปิดนานหน่อยเหมือนเป็นวันช้อปปิ้งให้คนมาช็อปกัน
แต่ที่นี่แปลกนะ เสาร์อาทิตย์ทุกที่เขาจะปิด ช้าเออปิดเอ่อช้าใช่ไหม
อืม
ที่แอดิเลดที่เดียวที่ปิดเร็วที่ปิดตอนห้าโมงอ่ะ
ที่นี่รีบปิด น้ำหมดแล้วไป refill ก่อนนี่น้ำโค้กอะไรเขาก็ทำเองหมดนะครับเอาเอาอะไรดีวะ แปลกดีไม่เคยกินหอมหอมซ่าๆมันเป็นกลิ่นหอมเหมือนแบบหอมผลไม้อะชิมเค้ก ใช้ส้อมเด็กชิมเค้กอันนี้ก่อน
มองไปสิตะกร้า มองไป
เค้กอร่อยดี หวานหวานอืมชิมเหมือนกัน
หวานขึ้นใจเบาหวานขึ้น
หวานเจี๊ยบ <laughs> เรียบร้อยทุกคนอิ่มแปร่ต้องเอาไปเก็บต่อ เรียบร้อยทุกคนอิ่มแปร่จะไปเดินเล่นกันต่อโซฟา living room โซน living room เฟอร์นิเจอร์ที่นี่รู้สึกราคาสูงนะครับ Where is the heart ก็จะเป็น จัดห้องเป็นห้องเป็นห้องอันนี้เด็กหนึ่งเดือนนะครับผม ดูเด็กหนึ่งเดือนสี่โลเกิดมาโซนโต๊ะเก้าอี้ low price
เตียงนอนยกล้อ
<laughs> อ๋อนี่เขาเก็บของไว้ใต้เตียงได้เอ้ยเจ๋งประหยัดพื้นที่ผมต้องทำการแฮ็ก โรเจอร์ได้ยินแล้วตอบด้วยเรียกแอลฟาหนึ่งรหัสแดงรหัสแดงก็จะทำการกด enter ส่งนิวเคลียร์ไปให้ท่านประธานาธิบดี ผมว่าถุงมันเท่สุดละในเนี้ยโอ้เท่เลย
สาวๆมานี่ฮะ
อืมเปลี่ยนสีเอาไฟเปลี่ยนสีด้วย <laughs> ว้าว
Um, the baby's sleeping, mate.
ทุกคนผมถ่ายจนแบตแบตกล้องหมดเลยเนี่ยเลยยังอยู่ที่ห้องนี้กันอยู่ซึ่งมันควบคุมด้วยอันนี้ได้มีควบคุมลำโพงอะไรด้วย อย่างเท่เลยอยากได้เลยเราจะเข้าโซนโกดังใหญ่แล้วที่เขาชอบมาถ่ายรูปเล่นกัน โอ้โหอย่างใหญ่ เรียบร้อยนะครับทุกคนไอเกียก็นี่ผมได้โคมไฟใช้ในห้องมาอันนึงก็คงมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วแหละก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบคลิปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย จ่ายตังค์แล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเราจะออกไปแล้วประตูออกแบบใหญ่มาก โอ้รถอยู่ตรงนี้